สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอตอบแล้วน้ำมะพร้าวช่วยหนุ่มๆเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายจริงไหมหลังจากเป็นกระแสในโลกออนไลน์เมื่อปรากฏข่าวคุณป้าท่านหนึ่งขึ้นโรงพักขอเลิกกับสามีวัยหกสิบสี่ปีพร้อมเปิดใจปมรักร้าวแบบสุดช้ำแม้อยู่กินกันมานานสิบสี่ปีแต่สามีจะขอมีเพศสัมพันธ์กันวันละสี่รอบ บางครั้งวันหยุดมีห้ารอบสาเหตุที่สามีมีความต้องการสูงเชื่อมาจากการดื่มน้ำมะพร้าวทุกวันสำหรับความคืบหน้าเกี่ยวกับประเด็นน้ำมะพร้าวนายแพทย์กัมปนาทพรยศไกรศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะแอดมินเพจ เฟซบุ๊ก สิริกาแฮปปี้เมนเผยถึงเรื่องนี้ว่าเมื่อวันก่อนหลายคนคงเห็นข่าวหนึ่งน่าสนใจนะครับที่ว่าภรรยามาแจ้งความขอเลิกกับสามีอายุหกสิบสี่ปีเนื่องจากทนความฟิตไม่ไหวจัดไปวันละสี่ยกซึ่งเขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะสามีเสพน้ำมะพร้าวทุกวันทำให้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแบบนี้ซึ่งเรื่องจริงเป็นอย่างไรวันนี้เราเลยมาเล่าให้ฟังนะครับจริงๆหลายคนคงได้ยินเรื่องสรรพคุณของน้ำมะพร้าวกันมานานแล้วนะครับว่านอกจากจะใช้ล้างหน้าให้สะอาดสดชื่นแล้วในสมัยโบราณน้ำมะพร้าวยังมีสรรพคุณเป็นเครื่องบำรุงกำลังทางเพศได้ด้วยนะครับเนื่องจากน้ำในมะพร้าวจะมีฮอร์โมนไฟโตเอสโตรเจนที่มีโครงสร้างและการออกฤทธิ์คล้ายคลึงกับฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนเพศหญิงซึ่งจะช่วยลดอาการร้อนวูบวาบอารมณ์แปรปรวนผันผวนและเหงื่อออกกลางคืนในสตรีวัยทองได้ครับและเจ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนตัวนี้แหละทำให้ผู้หญิงผิวพรรณเปล่งปลั่งเต่งตึงอวบอุ่มดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาดังนั้นสาวๆหลายๆคนที่ดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำหน้าตาก็จะดูผ่องใสตัวหอมครับส่วนในผู้ชายนั้นพบว่าการดื่มน้ำมะพร้าวมีส่วนช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายได้นิดหน่อยซึ่งอาจทำให้เกิดความหื่นขึ้นได้บ้างแต่ก็ยังต้องศึกษากันต่อไปนะครับที่สำคัญนอกจากฮอร์โมนแล้วน้ำมะพร้าวยังมีแร่หลายชนิดที่เกี่ยวกับความฟิตครับเช่นแมงกานีสโพแทสเซียมและวิตามินต่างๆซึ่งเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตคิดว่าตรงนี้มากกว่าที่อาจมาเป็นเหตุผลที่ว่าน้ำมะพร้าวเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพเพราะการไหลเวียนเลือดที่ดีและสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแบบองค์รวมมีผลต่อความคึกคักและการแข็งตัวของเพศชายได้ดีขึ้นนะครับแต่การดื่มน้ำมะพร้าวมากเกินไปก็ทำให้อ้วนได้เช่นกันนะครับเพราะตัวน้ำมะพร้าวเองก็มีระดับน้ำตาลที่สูงมากและด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเองอาจไปเพิ่มการบีบตัวของมดลูกอาจทำให้ปวดท้องหรือไม่สบายตัวมากขึ้นเวลามีประจำเดือนทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนมักบอกให้หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำมะพร้าวในช่วงนั้นของเดือนครับสรุปน้ำมะพร้าวถือเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังที่มีราคาไม่แพงหาซื้อง่ายและมีสารอาหารเยอะมากนะครับแต่มันช่วยเรื่องสุขภาพโดยรวมมากกว่าดื่มได้แต่อย่าคาดหวังว่ากินแล้วจะดุจะโหดได้ผลแบบหมอหรือลุงในข่าวทุกคนนะครับและอะไรอะไรที่มันมากเกินไปก็ใช่ว่าจะดีนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ